Cho dù đối thủ đường giữa là ai thì mình cũng sẽ tự tin chiến thắng. Mình sẽ phải hoàn thiện bản thân hơn nữa và đột phá hơn nữa để có thể trở thành người chơi đường giữa số một thế giới.
ก็ค่อนข้างมั่นใจครับ เพราะว่าถ้าเราอยากจะเป็นแชมป์ในรายการนี้เราก็ต้องชนะทุกทีมอยู่แล้วครับ
我这次的决心就是来拿下世界冠军，拿下世界最佳凯撒路的路线。
Ở giai đoạn một, bọn mình đã để thua cả hai đại diện đối đầu trực tiếp là Matem và Bacon Time. Cũng vì thế mà bọn mình gặp khá là nhiều áp lực. Tuy nhiên, ở giai đoạn hai, bọn mình đã nhanh chóng xốc lại tinh thần và giành lại vị trí nhất bảng.
ยังค่อนข้างไม่พอใจครับผมเพราะว่ายังมีแบบส่วนที่เล่นพลาดแล้วก็ยังเล่นได้ไม่ดีแบบยังดีได้มากกว่านี้อีกก็จะนำไปปรับปรุงในรอบต่อไปครับ
我觉得我在小组赛的表现让我蛮满意的，我给自己打八十好了。
Đối thủ nặng ký nhất của mình tại a i xê hai không hai hai đương nhiên là Marky. Marky còn trẻ nhưng khá là toàn diện vì có kỹ năng cá nhân cao cùng với tâm lý thi đấu ổn định. Bằng chứng là trong những lần mình đối đầu với Marky, dù nhiều lần rơi vào tình thế khó nhưng anh ta vẫn đủ bình tĩnh để xử lý.
ก็น่าจะเป็นหลุนๆจากทีมวันทีมครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีระเบียบวินัยมากแบบว่าค่อนข้างตายได้ยากแล้วก็ทำเกมได้ดีครับก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเขาเป็นโนหนึ่งแบบของทางด้านลีก จี ซี เอส เพราะว่าการเล่นของเขาเนี่ยค่อนข้างมีระเบียบวินัยบวกกับ skill play ก็ค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับเพราะว่าเขาสามารถเอาชนะ Group of Death มาได้แบบทั้งๆที่เจอ เอส จี พี แล้วก็วาเลนเซียครับผมทำให้เขาเนี่ยครองอันดับหนึ่งของกลุ่ม B มาได้ก็ดีพอสมควรเลยครับ
我觉得应该是那个 V G N 的笨 L B，我觉得他进步很多，才我觉得差我一点。我觉得他在小组赛表现蛮亮眼的，就是他各种开战啊，然后单杀，然后配合打野一起击杀那个马蒂都蛮秀的。
Richter có lẽ là vị tướng mà Marky chơi hay nhất. Cậu ấy luôn tạo ra được những tình huống đột biến bằng khả năng núp bụi chờ thời cơ để lao ra kết thúc đối thủ.
ผมคิดว่าน่าจะเป็นสกัดครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยหาเงินค่อนข้างเร็วแล้วก็มาไล่แบบตำแหน่งของ mage แล้วก็ carry ของฝ่ายตรงข้ามให้เล่นยากทำให้แบบไม่สามารถจ่าย damage ได้ทำให้ทีมของเขาเล่นง่ายขึ้นมากเลยครับ
他在打培根的时候，那个小青是让我们有点吓到，他那个开战很完美。
Kỹ năng cao cũng là con dao hai lưỡi của Marky, bởi không ít trường hợp cậu ấy quá tập trung vào việc phô diễn kỹ năng và đây cũng là điểm mà mình có thể khai thác.
ข้อดีของหลุนหลุนก็น่าจะเป็นเรื่องของ skill play แล้วก็ระเบียบวินัยในการเล่นบวกกับ hero pool ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับ
他打法优势就是他可能也是以跑线为优先，清完线然后先跑线。缺点就是没有什么缺点，打得蛮好的。
V Gaming đã vượt qua bảng tử thần với vị trí nhất bảng. Bird lờ bê và cả đội sẽ cố gắng tái lập lại kỳ tích tại a i xê hai không hai mốt và trở thành người đi đường Caesar xuất sắc nhất thế giới.
ก็ฝากถึงลุนๆนะครับผม ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในรอบลึกๆในศึก เอ ไอ ซี นี้นะครับ
我这次的决心就是拿下世界冠军，拿下世界最佳凯撒路的路线。
ก็ค่อนข้างพอใจครับ เพราะว่ายังไม่แพ้ใครเลย
还行，八十。
ก็คงเป็น เอ็น เค ครับ เพราะว่าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ไฟแรง แล้วก็อายุยังน้อย มีความแบบกล้าได้กล้าเสีย แล้วก็ skill play ดีครับผม ในรอบ group stage ของ เอ็น เค ก็มีการโชว์ skill play ที่ค่อนข้างดีครับ ที่เป็นแบบว่าเหมือนเป็น signature ของ เอ็น เค แล้วเราคิดว่าเขาก็ยังเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวในตำแหน่ง jungle อยู่ดีครับ
嗯，塔隆的 M P 蛮强的，嗯，因为他知道打野什么时候去分推，然后很会弄经济。
คงเป็นนาคอสครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ฟาร์มหาตังค์ค่อนข้างไว ซึ่งเข้ากับสไตล์ของ เอ็น เค ด้วย เป็นแบบผู้เล่นที่เล่นป่าที่แบบว่าเน้นฟาร์มหาตังค์แล้วก็เน้นใช้ skill play ครับ ค่อนข้างจริงนะ <laughs> ค่อนข้างที่จะเป็นป่าหน้าใหม่ที่ค่อนข้างน่ากลัวครับ น่าจับตามองมากๆเลย
嗯，吕布吧，因为他之前偷拆那个 L B。
ด้วยประสบการณ์ด้วยด้วยแล้วแล้วก็เรื่องเอ่ออายุด้วยเนี่ยก็อาจจะมีความใจร้อนขึ้นบ้างในบางสถานการณ์นะครับ คิดว่าอันนั้นก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของเขา แล้วก็จุดแข็งของเขาผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นป่าที่เอ่อมี skill play ค่อนข้างสูงครับ แล้วก็เรื่องการหาตังค์การการอ่าน timing เนี่ยค่อนข้างดีครับผมก็คงจะโฟกัสแค่คนเดียวไม่ได้ครับ เพราะว่าทีมเขาเนี่ยก็เก่งกันทั้งทีมนะครับ มีผู้เล่นที่น่าจับตามองหลายคนที่ไม่ใช่แค่ เอ็น เค ด้วย
优势就是他们很团结，然后缺点就是有时候可能团战会不小心一波就爆掉。
ก็ค่อนข้างมั่นใจครับ เพราะว่าถ้าเราอยากจะเป็นแชมป์ในรายการนี้เราก็ต้องชนะทุกทีมอยู่แล้วครับเบาๆหน่อยนะครับ ผมกลัว อย่าอย่าทำร้ายพี่เลยนะน้อง
我会调整好自己状态，然后全力以赴。
ก็รู้สึกพอใจอยู่ครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อผิดพลาดแบบหลายอย่างที่ต้องกลับไปปรับปรุงครับผม โดยรวมก็ถือว่าพอใจครับ แค่เข้ารอบก็ถือว่าพอใจแล้ว
就一般般，一到十分大概只有六分，就很普通。
Mình đã mắc vài lỗi ở giai đoạn một nhưng đã kịp khắc phục ở giai đoạn hai và mình sẽ hoàn thiện bản thân để tiếp tục thi đấu tốt trong những trận tới.
น่าจะเป็นไบเกอร์โทเปียซินครับผม เพราะว่าเขามีสไตล์การเล่นที่ดุดันมาก แล้วก็คุมกลางโหดมากครับ จนบางทีแบบทำให้เราเดินไปไหนมาไหนยากครับ เคยเจอครับผมตอน เอ ดับเบิลยู ซี ปีที่แล้วครับ รู้สึกว่าเขามีการเล่นที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับผม ค่อนข้างที่แบบจะดุดันขึ้นครับ ก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างทำได้ดีครับผม แล้วก็ผ่านเข้าไปได้แบบไม่แพ้เลยครับ อย่างมากก็เสมอ
我觉得是 V G N 那个中路马瑞斯。
Đối với mình thì Kim Shinji của Bacon Time là đối thủ đáng gờm nhất. Kim Shinji có kỹ năng rất tốt và di chuyển có phần tinh quái, cũng như mang tính chất chiến thuật tốt. Trong trận đấu với Quang Minh vừa rồi, mặc dù thua nhưng Kim Shinji đã thể hiện rất tốt. Đặc biệt là trận một, Bacon đã lấy của bọn mình hai đường, nhưng do bọn mình đột phá tốt hơn nên mới có thể giành được chiến thắng.
น่าจะเป็นทูเลนครับ เพราะว่าทูเลนของซินเป็นทูเลนที่พลิ้วมากๆ แล้วก็หาจังหวะการเข้าได้ดีครับผม
克里希吧，就很很敢开战，很敢消耗。
Mình ấn tượng nhất với ích ghi của thầy Kim bởi khả năng thả diều gây đam khiến cho bọn mình cảm thấy khó khăn trong việc công và thủ nhà.
จุดแข็งก็น่าจะน่าจะเป็นการที่แบบว่าเล่นกับทีมได้ดีครับผม แบบว่าไปกับทีมได้ดีอะไรเงี้ย แต่จุดอ่อนผมมองว่าถ้าเกิดว่าทีมเป๋ไปทีนึงเนี่ยซินอาจจะเล่นไม่ได้เต็มประสิทธิภาพครับ
我觉得他就是敢操作，然后打得很激进的中路，顺风或逆风的时候都很容易帮队伍找破口。
Kim Sensei rất quái nhưng cũng có điểm yếu. Chung quy lại là kỹ năng của Kim Sensei không thể đùa được. Từ trận thua của Bacon với Quang Minh có thể thấy được rằng điểm yếu nhất của thầy Kim là tâm lý dễ lung lay ở trong những thời điểm mang tính chất quyết định.
ก็ทำแผนรับรับมือครับผม แล้วก็วิธีการเล่นเราก็ค่อนข้างรู้กันอยู่แล้วครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีการซ้อมกันมาค่อนข้างเยอะครับ อืม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอให้เป็นเกมที่สนุกครับ
我就照平常团练下来的风格打打就没没问题了。虽然我们在小组赛表现没有预期那么好，可是我们一定会八强好好打，然后努力进四强。
Cho dù đối thủ đường giữa là ai thì mình cũng sẽ tự tin chiến thắng. Mình sẽ phải hoàn thiện bản thân hơn nữa và đột phá hơn nữa để có thể trở thành người chơi đường giữa số một thế giới.
Arena of Valor International Championship สองพันยี่สิบสอง สิบหก มิถุนายน ถึง สิบ กรกฎาคมนี้
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย